โครงการที่สองนะครับเป็นตัววัสดุยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นความพยายามในการที่จะพัฒนายางธรรมชาตินะครับให้มันมีความสามารถในการที่จะแปรรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยใช้เครื่องมือในเครื่องฉีดหรือว่าเครื่อง extrusion นะครับแล้วก็สามารถที่จะแปรรูปโดยประหยัดพลังงาน แล้วก็สามารถที่จะเอาวัสดุนี้ครับมากลับหมุนเวียนได้นะครับเราจะคุ้นชินว่าผลิตภัณฑ์ยางนะครับดั้งเดิมเลยยางรถยนต์อย่างนี้ครับไม่สามารถที่จะรีไซเคิลได้นะครับแต่ตัววัสดุยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติกนี้ครับจะมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้ทำให้เศษหรือส่วนเหลือที่จากกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยครับมารีไซเคิลได้ไม่มีของเหลือจากกระบวนการผลิตรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ หมดสภาพการใช้งานก็เอากลับมาเป็น รีไซเคิลได้นะครับนี่ครับเป็นจุดเด่นสามข้อนะครับข้อหนึ่งเลยมันยังคงมีสมบัติคล้ายยางอยู่คือมีความยืดหยุ่นนะครับ soft touch เหมือนยางนะครับแต่ว่ามันแปรรูปง่ายประหยัดพลังงานในการแปรรูปแปรรูปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถแปรรูปซ้ำได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ยางทั่วไปที่ ไม่สามารถแปรรูปซ้ำได้นะครับ จริงๆงานวิจัยตัวนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยที่มหาลัยนะครับมี patent หรือมี ผลงานทางวิชาการอยู่มากกว่าร้อยเรื่องนะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดนี้มันมีไอเดียทำให้เราอยากจะเอาตัวนี้ครับออกสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับเราก็เจอว่ามันมีการใช้พวกพลาสติกที่เป็น single use plastic มากขึ้นนะโดยในเรื่องของโควิด ถุง packaging ต่างๆนะครับก็เป็นขยะเยอะเลยนะครับที่เราไปลงพื้นที่ที่สตูลนะครับแล้วพบว่าในหนึ่งตารางเมตรที่ ขยะหรือว่าคลื่นซัดมาในขยะนะครับมีขยะพลาสติกอยู่ประมาณสองร้อยกรัมในหนึ่งตารางเมตรนะครับซึ่งเราก็พบว่ามันเยอะมากๆแต่ว่าพอเราพิจารณาดูจริงๆแล้วเนี่ยพวกขยะพวกนี้ครับมันเกิดการเสื่อมสภาพหรือ degrade หมายความว่าส่วนหนึ่งมันปนเปื้อนเข้าไปในสู่ทะเลแล้วแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือตัวผลิตภัณฑ์หรือพลาสติกพวกนี้ครับมันคุณสมบัติมันด้อยเกินไปที่จะนำมาแปรรูปใหม่แล้วนะครับเราก็เลยเกิดแนวคิดใหม่ในการที่จะรับซื้อขึ้นมาก่อนที่จะเป็นขยะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเราก็มองว่าพวกนี้จริงๆมันยังไม่ใช่ขยะนะครับมันก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ยังกลับมาหมุนเวียนได้นะครับก็เกิด concept ในการที่จะรับซื้อขยะตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็ตัวยางพาราเองก็คือเป็นเหมือนพระเอกที่จะเข้าไปช่วยที่จะปรับปรุงคุณสมบัติของตัวพลาสติกให้มันยืดหยุ่นได้แล้วก็ขยายขอบเขตการใช้งานออกไปนะครับตัวยางเองก็เป็นโพลิเมอร์ชีวภาพนะครับที่ช่วยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สด้วยก็เป็นข้อได้เปรียบของตัววัสดุที่หนึ่งก็คือมีเรื่องของการนำพลาสติกรีไซเคิลมาหมุนเวียนสองก็คือลดการใช้ petroleum base แล้วก็สามก็คือการนำเอาตัวโพลิเมอร์ธรรมชาติตรงนี้มาใช้นะครับ อย่างน้อยตอบโจทย์ความยั่งยืนได้สี่ข้อขึ้นไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นภาพเครื่องมือที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนะครับตรงนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่เราใช้นะครับก็คือเป็นเครื่อง extrusion นะครับในการเครื่องตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะหลอมตัวยางกับตัวพลาสติกให้เข้ากันได้นะครับแล้วก็มีการเติม additive เข้าไปเพื่อปรับคุณสมบัติให้มันสามารถเข้ากันได้นะครับนะครับอันนี้เป็นลักษณะต้นแบบที่เราทำเป็น prototype นะครับก็เป็นงานที่เอาไปใช้ในเรื่องของงานจักสานนะครับตัวอันนี้เป็นกลุ่มเยาวชนนะครับที่เป็นกลุ่มสำคัญกลุ่มหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของรณรงค์การนำเอาตัวพลาสติกมารีไซเคิลนะครับก็คือกลุ่ม Zero Waste พี เอส ยู นะครับ ครับแล้วก็กลุ่มสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วยให้งานตัวนี้มันสำเร็จได้นะครับก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานยางพาราครับอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับที่มีความสามารถในเรื่องของการจักสานนะครับก็นำตัววัสดุก้อนนี้ไปขึ้นรูปแล้วก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์จักสานนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างต้นแบบผลิตภัณฑ์จักสานที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานยางพาราดำเนินการนะครับก็จะเป็นรูปแบบกระเป๋าต่างๆนะครับกระเป๋าพวกนี้นะครับนอกจากมีข้อดีเรื่องที่ว่ามันนิ่ม soft touch ยืดหยุ่นแล้วนะครับตัว เศษหรืออะไรที่มันเหลือจากกระบวนการผลิตนะครับที่เขาตัดทิ้งเอากลับมาหลอมแล้วก็ขึ้นรูปใหม่ได้หมดเลยนะครับไม่มีส่วนเหลือทิ้งเลยนะครับสามารถขึ้นรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเก้าอี้ต่างๆได้นะครับ มีสามารถเติมหลากสีได้แต่จริงๆตัววัสดุนี้ยังมีจุดเด่นนะครับในการที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะฮะโดยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ย เป็นลักษณะเป็นเป็นเม็ดพลาสติกที่พร้อมใช้สามารถขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับเพื่อตอบโจทย์การใช้งานต่างๆได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะตัวไอเดียนะครับเผื่อว่าอาจจะมีการต่อยอดได้นะครับขอบพระคุณครับ สำหรับผลงานแรกนะครับก็เป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่ช่วยควบคุมทิศทางการระเบิดนะครับประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่หรือว่าเรียกว่าตัวกรวยยางอุดรูระเบิดนะครับตัวนี้นะครับมาเป็น point มาจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับหินเหมืองหินอุตสาหกรรมนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยทั้งห้าภูมิภาคเนี่ยเรามีเหมืองหินอยู่ประมาณสักสามร้อยยี่สิบห้าเหมืองแต่ระเบิดทุกวันนะฮะก็คือ เนื่องจากว่าหินพวกนี้ครับมันเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนะครับในระบบคมนาคมท่าเรือ อากาศสนามบินอะไรต่างๆนะครับตึกบ้านเรือนนะครับก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้หินนะครับ ปัญหาหลักที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเหมืองนะครับก็คือมีสองข้อนะครับข้อหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเรื่องกระบวนการผลิตนะฮะหมายความว่าได้หินที่มีขนาดก้อนโตนะฮะหินก้อนโตเนี่ย มันจะต้องทำให้มีคอสค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการที่จะระเบิดเพิ่มเติมหรือว่าระเบิดซ้ำเพื่อให้ได้ก้อนเล็กที่จะเข้าโรงโม่ได้นะครับเพื่อที่ได้ผลิตหินมาระดับสามนิ้วสี่นิ้วตามที่เราต้องการใช้ในการก่อสร้างนะครับกับปัญหาที่สองนะครับก็คือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องแรงสั่นสะเทือนนะครับหรือเรื่องของหินที่มันปลิวออกไปนอกเหมืองโดยเฉพาะเหมืองที่อยู่ใกล้พื้นที่เซนซิทีฟใกล้โบราณสถานต่างๆเป็นต้นนะฮะนี่เป็นปัญหาหลักสองข้อของคนทำเหมืองปัญหาข้อที่สองค่อนข้างใหญ่นะฮะเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่มันมีหินที่ออกไปสู่ชุมชนหรือต่างๆเมื่อมีการร้องเรียนเนี่ยเหมืองจะต้องถูกสั่งหยุดนะฮะสั่งหยุดการหยุดเหมืองหนึ่งวันเนี่ยฮะมูลค่าที่ขาดไปก็คือ หลักแสนหลักล้านบาทนะครับดังนั้นก็คือเป็นปัญหาหลักนะครับที่เหมืองแต่ละเหมืองพยายามที่จะป้องกันในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องแรงสั่นสะเทือนหรือหินที่มันปลิวออกไปนะครับ สิ่งที่เรานำเสนอนะครับก็คือกลวยยางอุดรูระเบิดนะครับซึ่งเป็นผลงานที่พัฒนาขึ้นมาร่วมกับอาจารย์ภาควิศวกรรมเหมืองแร่นะครับก็ได้ไอเดียจากการที่ หลอดทดลองนะครับที่เราใช้ตัว ก๊อกนะครับในการอุดหลอดทดลองแล้วสามารถที่จะเก็บแรงดันต่างๆไว้ได้นะครับก็มาประยุกต์ใช้เป็นกรวยอุดรูระเบิดนะครับขั้นตอนการทำงานนะครับสี่ขั้นตอนตามนี้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยในรูระเบิดนะครับที่เหมือในการระเบิดเนี่ยก็จะลึกมากๆนะครับอยู่ประมาณสักสามเมตรนะครับแล้วก็จะมีตัว วัตถุระเบิดนะครับแล้วก็มีการ เติม ปุ๋ยต่างๆ แล้วก็ตัวกรวยเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สามนะครับแล้วบนจากนั้นจะเป็นการ stem ด้วยหินนะฮะซึ่ง ลักษณะนี้นะครับจะทำให้เมื่อเกิดการระเบิดเนี่ยแทนที่ แรงระเบิดจะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับก็จะเกิดการกดออกไปข้างหน้า แล้วก็จะหินก็จะเทแล้วก็สาดออกไปนะครับตามหลักวิศวกรรมนะครับไม่เกิด การ leak ของแก๊สหรือพลังงานสูญเสียไปที่ทิศทางข้างบนนะซึ่งอันนี้ก็เป็นผลการทดลองว่าสามารถลดแรง ขนาดของหินเนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประสิทธิภาพของการระเบิดเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แรงสั่นสะเทือนก็ได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับที่สามารถที่จะลดได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเปรียบเทียบให้เห็นว่าการการระเบิดที่ไม่ได้ใช้กรวยอุดรูระเบิดนะครับก็จะมีลักษณะของการพุ่งขึ้นของแก๊สจากข้างบนนะซึ่งการระเบิดอย่างนี้ครับอาจจะทำให้ได้หินก้อนโตแล้วก็มีหินที่ปลิวออกไปนอกเมืองนะครับส่วนลักษณะนี้นะครับเป็นการระเบิดที่ใช้กรวยของเราแล้วนะครับก็จะสังเกตว่าจะไม่มีระเบิดพุ่งขึ้นข้างบนเลยแล้วก็การเทของหินเนี่ยจะสาดเข้ามาข้างหน้าได้อย่างถูกหลักนะครับแล้วก็ในการที่วิเคราะห์ เรื่องของสายหินต่างๆก็พบว่ามีภาพเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานนะครับที่ผ่านมาก็คือเริ่มต้นงานวิจัยนี้จากไอเดียแล้วก็ใช้ทุนวิจัยแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีต้นแบบแล้วก็ มี prototype มี patent นะครับแล้วก็เราก็ได้รับทุนต่อยอดต่างๆมาปัจจุบันนะครับเราก็ระเบิดไปแล้วทดลองไปแล้วสิบเมืองทั่วประเทศนะครับในหกจังหวัดนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวอย่างภาพเขียนสีที่ยะลานะครับก็อยู่เมืองเนี่ยอยู่ใกล้กับภาพเขียนสีมากซึ่งก็เป็นจุด sensitive จุดหนึ่งที่ได้เอากลวยของเรานี้ครับไปทดลองใช้นะครับ อันนี้เป็นที่บุรีรัมย์ครับบริเวณเหมืองกับศาลากลางเนี่ยอยู่ใกล้กันแค่สองกิโลนะครับซึ่งก็ได้รับผลกระทบอยู่นะครับแล้วก็มีการทดสอบโดยการไปติดตั้งเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนที่ศาลากลางแล้วก็ลองทดลองระเบิดโดยเปรียบเทียบการใช้กับไม่ใช้กรวยว่าเป็นยังไงนะครับก็ ก็สามารถที่จะลดแรงระเบิดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้นำเสนอนะครับนี่เป็นภาพการทำงานนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำงานนะครับปัจจุบันเราก็ผลิตขึ้นมาในระดับเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพการทำงานการควบคุมมาตรฐานต่างๆของตัววัสดุครับขอบคุณครับ